ผมก็ต้องขออภัยคุณหมอชลน่านด้วยถ้าคำพูดผมทำให้ท่านไม่สบายใจและที่ผมบอกว่าผมอ่านกฎหมายเป็นโอ้ทำไมจะไม่รู้กฎกระทรวงมียาบ้าห้าเม็ดต่อไปไม่ติดคุกโอ้โหคนเสพคนค้ามันได้ใจเลยครับ พี่แอดก็รู้นิสัยผมอยู่แล้วว่าสู้ไม่ถอยสู้ทั้งๆที่ตัวจะตายก็สู้
ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในสังคมไทยนะคะจากกรณีที่ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่กฎกระทรวงสาธารณสุขเรื่องกำหนดปริมาณยาเสพติดให้โทษและวัตถุออกฤทธิ์นะคะที่ให้สันนิษฐานว่ามีไว้ครอบครองเพื่อเสพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลงนามโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งในรายละเอียดนะคะมีการกำหนดหน่วยการใช้และปริมาณการมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภทที่หนึ่ง สอง หรือ ห้า ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามีเอาไว้ครอบครองเพื่อเสพ เช่น แอมเฟตามีนไม่เกิน ห้า หน่วยการใช้เฮโรอีน สามร้อย มิลลิกรัม แอล เอส ดี หนึ่งร้อย มิลลิกรัม เป็นต้น หลังจากนั้นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างหนักว่าไม่ควรเปิดช่องให้เกิดการครอบครองไว้เพื่อเสพ เพราะมีกระแสการวิพากษ์วิจารณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถึงการลงนามในประกาศดังกล่าวด้วย เรื่องนี้ก็ร้อนไปถึงพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้มีการออกมาไลฟ์ฟาดเดือดถึงประเด็นนี้เช่นกันค่ะว่าไม่เห็นด้วย
ใครครอบครองยาบ้าไม่เกินห้าเม็ดไม่มีความผิด
เอาสมองอะไรมาคิดวะคิดแน่
ใช้สมองส่วนไหนคิดวะนะครับออกมาได้ยังไงอะไรต่างๆคำว่าไม่โทษหรอกในหน้าผมชานะครับก็คือด่าทางอ้อมเป็นนายตำรวจระดับผู้ใหญ่นะครับแม้จะเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยผมอยากให้ท่านดูกฎหมาย
ก่อนท่านจะพูดเนี่ยนะเอาคนติดยาไปเลี้ยงที่บ้านท่านสักปีหนึ่ง ท่านจะทำได้ไหมปะโถถ้ากูอ่านไม่ท่องแท้เนี่ยจะออกมาพูดเหรอไม่ใช่อ่านกฎกระทรวงไม่เป็นไม่ใช่อ่านกฎหมายไม่เป็นผมจบนิติศาสตร์ผมจบปริญญาโทอาชญาวิทยาแล้วก็มีผลการปราบปรามยาเสพติดดีเด่นมาตลอด
จนกระทั่งล่าสุดนะคะก็ทำเอาฮือฮาไม่น้อยเมื่อพลตำรวจโทเรวัตได้มีการออกมาขอโทษทางด้านของหมอชลน่านนะคะและกลุ่มข้าราชการค่ะที่ทำให้ไม่สบายใจเรื่องคำพูดที่ดูรุนแรงนะคะแต่ว่าเรื่องของกฎหมายยังยืนยันคำเดิมค่ะว่าไม่เห็นด้วย
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขออภัย คุณหมอชลน่านด้วยถ้าคำพูดผมทำให้ท่านไม่สบายใจหรือทำให้กลุ่มน้องๆข้าราชการไม่สบายใจแต่ว่าผมพูดออกไปจากใจผมนะครับและที่ผมบอกว่าผมอ่านกฎหมายเป็นโอ้ทำไมจะไม่รู้กฎกระทรวงนะครับผมไม่ได้ว่าหมอชลน่านนะเพราะมันมีหมอคนหนึ่งมามาพูดว่าผมนะครับตอนนั้นนี่ผมยังไม่เห็นคุณหมอชลน่านออกมาประชุมอัดคลิปส่งข่าวมาถึงไอ้ตำรวจเกษียณนี่เลยนะครับแล้วผมพิจารณาคำพูดแล้วหมอชลน่านก็ไม่ได้ก้าวล่วงอะไรผมก็พูดว่าผมเป็นปูอินเซอร์แล้วก็ใช้คำพูดว่าท่านนะครับไม่ได้จิกกระบาลผมด้วยซ้ำไปโดยอายุผมแก่กว่าหมอชลน่านนะครับผมเนี่ยจะเป็นคนนับถืออายุเพราะผมเป็นชาวบ้านนะครับผมไม่ได้นับถือตำแหน่งอำนาจวาสนาของท่านใดนะครับและผมเข้าใจหมอชลน่านแต่พอมารัฐบาลที่หมอชลน่านรับผิดชอบกฎหมายแรงขึ้นนะเพราะเขากำหนดนะครับจากสิบห้าเม็ดมาสิบเม็ดเหลือเพียงห้าเม็ดถ้ามีเกินห้ามีห้าเม็ดเนี่ยถือว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อเสพถ้าเกินห้าเม็ดไปเนี่ยถือว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายภาพรวมออกมาดีว่าเฮ้ยเขาเข้มงวดขึ้นรุนแรงขึ้นแต่ที่ผมมีความเห็นแย้งว่าใช้อะไรคิดเนี่ยนะท่านต้องดูสถานการณ์ณเวลานี้เมื่อก่อนไม่มีคนบ้ายาคุ้มคลั่งถือมีดถือกระบอกข้าวหลามออกไปไล่ทำร้ายพ่อแม่พี่น้องแม้แต่ตำรวจนะครับสถานการณ์ณเวลานี้รุนแรงผมเองก็เลยไม่เห็นด้วย กับกฎกระทรวงนี้ไงครับผมไม่ต้องการให้กำหนดแม้แต่เม็ดเดียว นะครับคือถ้าไปเจอใครมีตัวยาแม้แต่ครึ่งเม็ดหรือหนึ่งเม็ดต้องส่งดำเนินคดีนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อส่งอัยการฟ้องศาลส่วนใหญ่ศาลจะไม่ลงโทษ ไม่ใช่ศาลไม่ลงโทษศาลจะกำหนดมาตรการนะครับว่าเอาไปบำบัดถ้าบำบัดได้ก็จะไม่ลงโทษแต่ถ้าบำบัดแล้วไม่เป็นผลศาลก็จะกำหนดโทษนะครับจะกำหนดโทษจำคุกหนึ่งปีรอลงอาญาสองปีหรือต้องควบคุมความประพฤติหรือต้องมาตรวจปัสสาวะเป็นมาตรการที่ศาลเขานั่นทำไมผมไปมีความเห็น อย่างนี้ครับคือหนึ่งผมไม่ต้องการให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้ใจนะครับตอนช่วงการรณรงค์หาเสียงหรือตอนนี้ก็ตามมันมีการเผยแพร่ออกมาในโลกออนไลน์ว่ามียาห้าเม็ดต่อไปไม่ติดคุกโอ้โหคนเสพคนค้ามันได้ใจเลยครับมันได้ใจถามว่าคนค้าจะไปได้ใจได้ยังไงก็ผมเนี่ยสมมติว่าผมเนี่ยเป็นผู้ค้า ผมมียาผม สองพัน เม็ดไอ้พวกรายย่อยมาหาผมผมก็ให้แค่คนละห้าเม็ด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 ไปนะครับมันเดินวันละกี่เที่ยวก็ได้นะครับเดินวันละกี่เที่ยวก็ได้ถ้าผมพลาดถูกจับไปผมก็เป็นผู้จำหน่ายอยู่แล้วแต่ว่าผม safe ไงผม safe ตรงไหนผมให้เด็กไปคนละห้าเม็ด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 นะครับสิบคนก็ห้าสิบเม็ดร้อยคนก็สองร้อยเม็ดได้ได้ถุงหนึ่งแล้วจำหน่ายได้ถุงหนึ่งแล้วนะครับเพราะพวกไอเด็กพวกนี้ปลอดภัยถ้าเด็กพวกนี้ถูกจับถูกจับปุ๊บเนี่ยเขาไปสู่มาตรการบำบัดรักษาถามว่าคนจนถูกจับโอกาสที่จะเข้าสู่มาตรการบำบัดรักษายุ่งยากพอสมควรครับไม่มีเส้นนะครับไม่มีเส้นแต่มันก็มั่นใจแล้วว่ามันไม่ต้องติดคุกนะครับมันไม่ต้องติดคุกเดี๋ยวก็ส่งไปเลิกยาเข้าค่ายก็เด็กสนุกสนานอีกครับเข้าค่ายออกกำลังมั่งมีคนมากล่อมมั่งมีอาหารกินสี่มื้อมันก็เหมือนได้ไปเที่ยวสบายใจด้วยไม่ต้องอยู่บ้านกับพ่อแม่หงุดหงิดพ่อแม่ครอบครัวอยู่แล้วนะครับได้ไปเข้าค่ายเด็กไม่กลัวเด็กไม่กลัวที่ผมพูดว่าเด็กไม่กลัวเนี่ยเพราะว่าเด็กนี่กลัวเข้าคุกนะครับกลัวหมดอนาคตนะครับแต่ถ้าไปบำบัดรักษาแล้วไม่มีประวัติไม่มีอะไรเด็กไม่กลัวการที่จะให้เจ้าหน้าที่มาใช้ดุลพินิจเนี่ยมันเป็นการไปตัดอำนาจศาลท่านในเมื่อกฎหมายเขียนมาแล้วว่ายาเสพติดให้โทษเนี่ยประเภทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเป็นความผิดมันก็ต้องส่งให้ศาลท่านพิจารณานะครับแต่คดีมันจะเยอะในศาลหน่อยอะไรหน่อยก็ต้องแก้ไขกันไปว่าจะเพิ่มจำนวนผู้พิพากษาไหมหรือจะตั้งศาลยาเสพติดขึ้นมาเป็นเฉพาะไหมนะครับซึ่งมันตั้งไม่ยากนะนะครับจำนวนผู้พิพากษาที่มีอะไรเนี่ยนะมันตั้งไม่ยากนะครับสองการจับเด็กแล้วเนี่ยจับคนเสพนะครับจับคนเสพแล้วเนี่ยผมเองไม่เห็นด้วยที่จะให้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของเจ้าหน้าที่เข้าสู่การบำบัดเงื่อนไขข้อที่หนึ่งต้องกำหนดก่อนเลยว่าเองไปซื้อมาจากใครต้องให้ความร่วมมือตำรวจครับเหมือนมาตราอะไรมาตราร้อยทับสองครับคุณต้องรับสารภาพมาว่าคุณไปซื้อมาจากใครราคาเท่าไหร่ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรแล้วคุณพาเจ้าหน้าที่ไปทำการล่อซื้อนะครับไม่ไปทำการล่อซื้อก็ต้องให้ไอ้คนเสพเนี่ยพาไปชี้ว่าบ้านไหนชี้รูปชี้ภาพตำรวจก็เข้าทำการตรวจค้นใช้บัตรปปสเข้าทำการตรวจค้นได้พอบัตรปปสเข้าทำการตรวจค้นเดี๋ยวนั้นเลยไม่ต้องรอหมายศาลใช้บัตรปปสเข้าค้นเพราะว่าถ้าไปขอหมายศาลจะเป็นการล่าช้าทำให้ยาบ้าเนี่ยโดนถูกเคลื่อนย้ายได้หรือมันเททิ้งชักโครกหรือมันว่างออกนอกบ้านได้มันก็ต้องชาร์จเข้าค้นเลยถ้าค้นไม่ได้ก็สอบปากคำไอ้เด็กคนนี้เข้าไว้ว่าซื้อจากไอ้คนนี้เที่ยวแรกอาจจะออกขอออกหมายจับไอ้คนขายนี่ไม่ได้แต่ไปจับเด็กอีกคนก็ซื้อจากไอ้คนนี้ก็เสนอให้ศาลอีกทีนึงสองครั้งยังไม่ได้ครั้งที่สามผมว่าศาลท่านออกหมายจับไอ้คนนั้นจะได้ โดนหมายจับในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคราวนี้ชีวิตมันทุกข์หนักเลยนั่นนี่เรากำจัดคนขายไปได้แล้วนะครับหนึ่งรายผมยกตัวอย่างให้ท่านฟังตามมานะฮะไอคนนั้นจะโดนออกหมายจับต้องทำอย่างนี้ทุกรายจะติดทั่วประเทศเท่าไหร่ก็ช่างเดี๋ยวนี้มันจับง่ายเอาเด็กมาตรวจปัสสาวะเจอฉี่ม่วงแล้วก็ตรวจดูว่าติดยาเสพติดประเภทใดแล้วเนี่ยมันก็แจ้งข้อกล่าวหาได้แล้วแต่คุณยังสู่กระบวนการขั้นตอนบำบัดไม่ได้คุณอยากเป็นคนดีอยากให้เจ้าหน้าที่บำบัดต้องมีเงื่อนไขคุณต้องบอกว่าซื้อมาจากไหน นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมออกมาคัดค้านผมไม่เห็นด้วยกับการที่รอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับแล้วถึงไปสู่กระบวนการที่จะเข้าบำบัดท่านมีระยะเวลาให้เขาถ้าจะทำเร็วเลยแผนที่ดีที่สุดคือไม่มีแผนคิดแล้วทำเลย นะครับทุกอย่างมันวางกรอบเขาไว้อยู่แล้วท่านประกาศไปเลยครับว่าภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผู้ใดเป็นผู้เสพยาเสพติดหรือลูกหลานใครเสพยาเสพติดให้ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือฝ่ายปกครองเราจะได้รายชื่อคนที่สมัครใจเข้ารับการบำบัดเยอะเลยนะครับเยอะเลยแล้วคราวนี้เราก็เข้ามาจัดคิวคนที่มาแสดงตนเนี่ยถือว่าเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจความผิดยังไม่ปรากฏนะแต่เขามาสมัครใจแล้วว่าหลานผมเนี่ยลูกผมเนี่ยเสพยาเสพติดไปแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะครับว่าลูกเขาติดยาล้อเข้าสู่กระบวนการบำบัดคนที่ตั้งใจบำบัดจะเลิกได้คนที่ถูกบังคับบำบัดญาติพี่น้องจับส่งมาให้บำบัดห้าครั้งก็เลิกไม่ได้ที่ผมพูดเนี่ยอย่าไปเชื่อผมนะท่านลองไปเอาคนที่ได้รับการบำบัดมาแล้วเนี่ยถ้าทางราชการก็ให้ไปตรวจสอบสุ่มตัวอย่างดูไปตรวจปัสสาวะว่าเลิกได้ไหมถ้าเป็นชาวบ้านก็ดูว่าลูกหลานที่เอาส่งมาบำบัดกลับไปแล้วเนี่ยยังกลับไปเสพอีกไหมแล้วท่านจะรู้คำตอบ
นอกจากนี้นะคะท่านผู้ชมพลตำรวจโทเรวัตก็ยังได้เล่าอีกว่าน้าแอดคาราบาวโทรมาให้กำลังใจเผยให้สู้กับสิ่งที่ถูกต้องในสังคมอีกด้วย
เมื่อวานพี่แอดไป โทรมาหาผม ผมก็ คิดว่าโทรมาสวัสดีปีใหม่นะฮะพี่แอดก็โทรมาให้กำลังใจว่าให้สู้กับสิ่งที่ถูกต้องในสังคมก็ไม่ได้คุยอะไรมากก็ขอบคุณพี่แอดที่ให้กำลังใจเรื่องมันก็เริ่มต้นมาจากที่ ไปออกรายการและเขามาด่าผม พี่แอดก็รู้นิสัยผมอยู่แล้วว่า สู้ไม่ถอยสู้ทั้งๆที่ตัวจะตายก็สู้ นะครับแล้วก็พี่แอดลืมเบอร์พี่แต้มก็ขอเบอร์พี่แต้มผมก็ให้เบอร์พี่แต้มไปนะฮะปรากฏตอนบ่ายพี่แอดแต่งเพลงมาออกไอเพลงอะไรนะฆาตกรเต่างอยมาเราโอ้หัวท่านแอดนี่ อะไรวะคิดอะไรก็เป็นเพลงได้หมดเลยนะคือคนเป็นศิลปินระดับชาติแล้วเนี่ยผมว่าประเทศไทยไม่มีใครเหนือพี่แอดนะพี่แอดนี่รวยเป็นหมื่นล้านนะพี่แอดมาบอกว่ารวยเป็นพันล้านนี่ผมไม่เชื่อนะผมใช้คำว่ารวยเป็นหมื่นล้านรวยกว่าศิลปินทุกคนแล้วกันเพราะแกดังมาสี่สิบปี ห้าสิบปีแล้วมั้งห้าสิบปีแล้วและได้เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับสนิทสนมเคารพนับถือกันพี่แอดมีอะไรเดือดร้อนผมก็ต้องยืนเคียงข้างพี่แอดผมเป็นคนอย่างนี้ นะครับแล้วเสียดายฝีมือยิงปืนนะครับเมื่อผมชอบเงี้ยนะเจอกันก็กอดกัน ผมเจอคนที่จะถูกใจและกอดเนี่ยมันมีไม่กี่คนนะผมว่าแม่นสองคนสามคนแต่เจอพี่แอดเนี่ย <laughs> กอดกันนะมันประทับใจไงแกก็แต่งเพลงไอ้ฆาตกรเต่างอยมาแกเป็นคนไม่กลัวใครเลยครับพี่แอดนะฮะผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกนะครับ
งานนี้ก็ต้องมาปักหมุดรอดูข่าวนี้กันต่อไป แต่ที่แน่ๆ หมอชลน่านยืนยันเดินหน้ายาบ้า ห้า เม็ดและไม่มีการทบทวนปรับกฎหมายใหม่อย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ